เช่นเคยค่ะวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราเป็นสาวสวยนะคะใครจะมองแล้วเอ๊ะเนี่ยสาวขนาดนี้จะทำอาชีพอะไรเป็นหมอค่ะเป็นอาจารย์นะคะแพทย์อยู่ที่จุฬาลงกรณ์นะคะโรงพยาบาลจุฬา เป็นอาจารย์แพทย์ฝ่ายโสตศอนาสิกนะคะคุณหมอณัฐวรรณ อุทุมพฤกษ์พรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้อง เรียนถามคุณหมอนะคะว่าทำไมถึงเลือกเรียน หูคอจมูกถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านว่าต้องโสตศอนาสิกใช่ไหมคะหูคอจมูกเพราะจริงปัจจุบันคนก็บอกว่าเรียนแพทย์ผิวหนังยิ่งถ้าสวยๆสาวๆสมัยใหม่ก็เรียนผิวหนังบางคนก็เรียนเป็นคุณหมอตาบางคนก็ชอบเรียนเรื่องอะไรอะ
ใช่ อืม อืม
เอ็นกล้ามเนื้อผ่าตัดทำไมคุณหมอเลือกหมอหูคอจมูก
อ๋ออันนี้ก็คือรู้สึกว่าการเป็นแพทย์หูคอจมูกเนี่ยอย่างตอนนี้เราเฉพาะทางด้านหูเนาะก็
ค่ะ
มันเป็นส่วนประกอบของหลายๆอย่างอะค่ะเราก็ได้ดูคนไข้ได้รักษาด้วยยาได้มีการผ่าตัดด้วย
ค่ะ
ได้มีการส่องกล้องได้มีทำทุกๆอย่างของการเป็นหมอแล้วก็สำคัญก็คือเราก็ได้ช่วยคนไข้อย่างเช่นตอนนี้เราอยู่แผนกหูเนี่ยก็จะมีเยอะเลยพวกเวียนหัวน้ำในหูไม่เท่ากันหรือว่ายิ่งตอนนี้เป็นสังคมผู้สูงอายุก็จะมีเรื่องของผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านหูเสื่อมหูตึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ช่วยเขาก็รู้สึกว่า
ค่ะ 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 เท่ากับว่าตอนนี้หมอหูฮิตเลยเพราะว่ามีผู้ที่เป็นคนไข้มารักษาทีนี้ตอนนี้เห็นเขาบอกโรคท็อปฮิตแฟชั่นมากก็คือโรคบ้านหมุนอาการบ้านหมุนบอกคนเป็นกันเยอะมากตรงนี้ค่ะ
อืม ใช่ ค่ะ
คุณหมอมีคนไข้ที่บ้านหมุนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะสืบมาจากอะไรเพราะเหตุทำไมถึงเขาถึงมีอาการนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมค่ะก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือต้องก่อนอื่นเลยคือเราต้องถามคนไข้ก่อนว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยคือเป็นบ้านหมุนหรือว่ามึนงงเฉยๆ
ค่ะ
ส่วนใหญ่บางทีคนไข้ก็จะแยกไม่ออกเขาก็จะบอกว่าเป็นอย่างเงี้ยแหละงงๆเวียนหัวแต่ถ้าคนไข้ที่เคยมีบ้านหมุนเนี่ยเขาจะบอกได้เลยว่าบ้านหมุนเนี่ยมันคือหมุนจริงๆก็คือจะแบ่งเป็น2อย่างใหญ่ๆอันแรกก็คือรู้สึกว่าตัวเองหมุนก็คือตัวเราเนี่ยหมุนหมุนหมุนตลอดหรือว่าอย่างที่สองก็คือรู้สึกว่าสิ่งรอบข้างหมุนอย่างเช่นมองไปที่เก้าอี้โต๊ะเสาบ้านฝาผนังเห็นว่ามันหมุนเลยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือบ้านหมุนที่แท้จริง
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งก็จะต้องแยกให้ได้ว่ามันไม่ใช่มันจะไม่เหมือนกับพวกอาการมึนงงทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นบ้านหมุนเลยจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเกิดจากในหูชั้นใน
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็จะมีหลายอย่างค่ะที่เขาก็จะพูดเรื่องของน้ำในหูไม่เท่ากันหรือจะมีเรื่องของหินปูนในหูหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีหลายๆโรคซึ่งก็อาการก็จะต่างกันไปวิธีการรักษาก็ต่างกันไปด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ระหว่างน้ำในหูไม่เท่ากันซึ่งคนก็พูดกันว่าเป็นกันเยอะกับ แคลเซียมในหูหลุดหรืออะไรหินปูนในหูหลุดเนี่ยค่ะมันต่างกันยังไงคะคุณหมอคืออาการต่างกันไหมหรือว่าวิธีรักษาต่างกันไหม
อ๋อต่างเยอะเลยค่ะเพราะว่า เรื่องของอาการก็ต่างกันวิธีรักษาก็ต่างกันสมมุติว่าคนไข้มาถึงบอกเราว่าเวียนหัวเนี่ยส่วนใหญ่เวลาไปเจอแพทย์เขาก็มักจะบอกว่าเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันทานยาละกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งการที่จะบอกได้ว่าเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยมันก็มีเกณฑ์การวินิจฉัยอยู่หลายอย่างส่วนใหญ่แล้วก็คือคนไข้จะรู้สึกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ขณะที่มีอาการบ้านหมุนเนี่ยเขามีรู้สึกว่ามีเสียงอยู่ในหูเสียงหึ่งหึ่งวิ้งวิ้งหรือรู้สึกแน่นๆในหูได้ยินเสียงผิดปกติไปหูอื้ออะไรอย่างเงี้ยในหูข้างใดข้างหนึ่ง
ค่ะ
ร่วมกับมีอาการบ้านหมุน
อันนั้นคือน้ำในหูไม่เท่ากันเพราะจะต้องวิ้งวิ้งอย่างนั้นเลย
อันนั้นคือน้ำในหูไม่เท่ากันใช่ค่ะแล้วก็บางคนจะรู้สึกเหมือนมีแน่นๆอยู่ในหูก็คือน้ำในหูมันไม่เท่ากัน
อ๋อค่ะ
แต่ว่าถ้าคนที่เป็นพวกหินปูนในหูชั้นในหลุดเนี่ยอาการเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือมักจะไม่มีอาการพวก
ค่ะ
การได้ยินที่ผิดปกติไปการได้ยินก็ปกติดีแต่ว่าจะมีอาการบ้านหมุนตอนที่เปลี่ยนท่า
ค่ะ ค่ะ
บางคนจะบอกได้ชัดเลยว่าเป็นตอนกำลังล้มตัวลงนอนหรือว่ากำลังก้มเก็บของหรือเงยหน้าก็คือ
ค่ะ
พอเปลี่ยน ท่าทางของศีรษะแล้วก็ไปกระตุ้นตัวหินปูนให้มันหลุดออกมาแล้วก็มีลักษณะบ้านหมุนขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อค่ะ แล้วส่วนใหญ่จะเป็นในอายุเท่าไหร่คะคุณหมอ
โอ้พวกนี้อายุไล่ได้หมดเลยค่ะตั้งแต่อายุน้อยๆไปถึงมากได้หมด
เห็นบอกบางคนบอกว่า9 ขวบ10 ขวบก็มีเป็นได้เหรอคะบ้านหมุน
เด็กๆก็มีเป็นได้ค่ะก็ทีนี้ถ้าเกิดในเด็กเนี่ยก็จะยากนิดหนึ่งเพราะว่าเด็กบางคนเขาจะไม่สามารถบอกเราได้ว่า
ค่ะ อ๋อ
เขากำลังมีอาการบ้านหมุนเพราะเขาไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นว่าเด็กๆนั่งอยู่แล้วมีเหมือนเขาทรงตัวไม่ได้ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องใช้การสังเกตแล้วก็ถ้าจะตรวจเด็กๆเนี่ยต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งด้วยใช่
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ทีนี้เวลาที่คุณหมอดูเนี่ยค่ะจะดูจาก
ค่ะ
เห็นบอกว่าต้องมีการใส่แว่นเพื่อจะดูตาหรือยังไงคะ
อ๋อใช่ค่ะก็คือ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอาการบ้านหมุนมาเลยเนี่ยเราก็มักจะตรวจร่างกายทั่วไปก่อนก็คือตรวจร่างกายด้านหูส่องกล้องดูในหูชั้นนอกดูเยื่อแก้วหูดูในหูชั้นกลางมันมีความผิดปกติหรือมีติดเชื้ออะไรในหูที่จะทำให้มีอาการได้หรือเปล่าเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะต้องตรวจเช็ก
ค่ะ ค่ะ
ทางระบบประสาทอะค่ะว่าคนไข้ไม่ได้มีอาการผิดปกติอย่างเช่น
ค่ะ
มีกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรง มีหน้าเบี้ยว
ค่ะ
พูดไม่ชัด น้ำลายหกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นอาการที่เป็นของทางสมองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดดูเช็คแล้วว่าไม่มีอะไรเลยน่าจะเป็นของทางหูแน่ๆเนี่ยเราก็จะมีการจะใส่เป็นแว่น แว่นเนี่ยก็คือจะ ทำให้ ป้องกันไม่ให้คนไข้เนี่ยเห็นภาพจากภายนอก เพราะบางทีเนี่ยเวลาที่บ้านหมุนเนี่ยเวลาที่หมอตรวจเข้าไปก็จะมองเห็นว่าตาของคนไข้เนี่ยขยับได้ก็คือมันจะหมุนได้ซึ่งการใส่แว่นเนี่ยมันจะขยายให้ชัดมากขึ้น
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็ป้องกันไม่ให้ภาพจากภายนอกเข้ามาเพราะไม่งั้นคนไข้บางคนถ้าเกิดภาพภายนอกเข้ามาเขามองเห็นเสาหรือเห็นเก้าอี้เขาพยายามจ้องอยู่ ตัวตาที่หมุนขยับเนี่ยมันก็จะขยับน้อยลงก็จะทำให้เห็นได้ไม่ชัดนะคะ
อ๋อ ค่ะ นี่ก็คือเป็นวิธีการรักษาอย่างหนึ่ง
เป็นวิธีการตรวจก่อนค่ะว่าเอ๊ะนี่คือมันมีหินปูนหลุดใช่มีหินปูนหลุดหรือเปล่าหรือว่าหลุดที่หูด้านซ้ายหรือหูด้านขวา
เอาวิธีการตรวจก่อน เกิดจากอะไรค่ะ ค่ะ
ในหูแต่ละข้างเนี่ยก็ยังมี เป็นตำแหน่งที่มันจะหลุดได้อีก3ตำแหน่งด้วยกันของหูแต่ละข้างทั้งหมดก็คือมี6ตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องหาให้ได้ก่อนใช่
แล้วเราจะทราบได้ไงว่ามันจะหลุดจากตำแหน่งไหนนะคะคุณหมอ
ก็เวลาตรวจเนี่ยหินปูนหลุดเราก็ต้องเช็คว่าหลุดจากตำแหน่งไหนของข้างซ้ายหรือข้างขวามันก็จะมีท่าที่เฉพาะที่จะค่อยๆให้คนไข้หันศีรษะไปแต่ละท่าแต่ละท่าแต่ละท่าเพื่อที่จะหาว่าตำแหน่งไหนคือจุดที่หินปูนหลุดเพื่อเราจะได้จัดระเบียบหินปูนให้กลับเข้าที่ได้
ค่ะ ค่ะเข้าที่ได้ค่ะ
ใช่
แล้วในบรรดาสมมุติว่าระหว่างหินปูนหลุดน้ำในหูไม่เท่ากันแก้วหูทะลุหรืออะไรอย่างเงี้ยอันไหนที่เบาสุดอันไหนที่หนักสุดคะสำหรับคนไข้ที่
ค่ะ อื
มีอาการแล้วมาพบแพทย์อย่างเงี้ยค่ะ
ม คืออาการเวียนหัวเนี่ยไม่ว่าจะเวียนจากน้ำในหูไม่เท่ากันหรือหินปูนหลุดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีอาการเวียนมากพอๆกันเพียงแต่ว่าถ้าเป็นจากหินปูนหลุดเนี่ยก็จะเป็นความโชคดีนิดหนึ่งที่พอหลุดปุ๊บ ถ้าเราไม่ขยับหัวเยอะเราไม่หันศีรษะไปมามากเราก็จะไม่ค่อยมีอาการแล้วก็พอมาพบแพทย์เฉพาะทางด้านหูปุ๊บแล้วได้รับการจัดระเบียบหินปูนให้มันกลับเข้าที่ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาการเขาก็หายไป
อ๋อค่ะ
อาใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดในทางตรงกันข้ามถ้าเป็นน้ำในหูใช่ค่ะถ้าเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของยาที่จะให้คนไข้เอาไปรับประทานแล้วก็จะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องของพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็งดอาหารที่เค็มจัดเพราะถ้าเค็มจัดปุ๊บมันก็จะยิ่งทำให้น้ำในหูมันเพิ่มปริมาณมากขึ้นเงี้ยค่ะซึ่งตรงนั้นเนี่ยยาก
น้ำในหูไม่เท่ากันนานไหมคะต้องใช้การรักษา อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะว่าปกติคุมอาหารเนี่ยยากที่สุดใช
ยากที่สุดใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดอย่างถ้าเกิดน้ำในหูไม่เท่ากันแล้วถ้าเขาทานรสเปรี้ยวรสจัดอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้เพราะมันจะทำให้เกิดน้ำตรง
่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของอาการกินเค็มใช่ค่ะถ้ากินเกลือเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีปัญหาเรื่องน้ำในหูไม่เท่ากันขึ้นมามากขึ้น
เค็ม อ๋อ ค่ะ คุณหมอ จากที่เรียนมาจนถึงวันนี้ค่ะตรวจรักษาคนไข้มากี่ปีแล้วคะเอาว่ารักษาจริงจังเนี่ยค่ะสักกี่ปีแล้ว
อ๋อก็ ตั้งแต่จบแพทย์มาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ประมาณ5-6ปีแล้วค่ะ
5-6 ปีนี้อะเคสที่คุณหมอคิดว่าโอ้โฮ มันแย่แล้วเราก็ feel bad หรือว่ากังวลมากว่ามัน <tsk> จะได้ไหมเนี่ยจะรักษาได้หายไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมีสักกี่เคสคะ
อ๋อ ก็คือเอาจริงๆเลยเนี่ยเรื่องของเวียนศีรษะบ้านหมุนเนี่ยบางคนจะคิดว่า ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวทานยาก็หายแต่ว่า
ค่ะ
ความน่ากลัวของมันก็คือ อาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเนี่ยถ้าเกิดมีความผิดปกติอื่นๆร่วมด้วยเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณของโรค หลอดเลือดสมองตีบหรือว่าเขาเรียกว่า stroke ได้ใช่ค่ะเพราะงั้นเนี่ยถ้าสมมติคนไข้มาที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยเราต้องตรวจอย่างละเอียดส่วนใหญ่ที่จะต้องดูก็อย่างเช่นอย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าถ้ามีแขนขาอ่อนแรง
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
มีหน้าเบี้ยวแล้วเวลาเราพูดอย่างเงี้ยมีน้ำลายหกออกมา
ค่ะ
พูดไม่ชัดหรือว่ามีเห็นภาพซ้อนกลืนลำบากอะไรพวกเนี้ยค่ะคือมีอาการอื่นๆนอกจากบ้านหมุนด้วยตรงนี้แหละคือจุดที่น่ากลัวเพราะบางทีเนี่ยคนไข้คิดว่าไม่เป็นไรรอดูอาการก่อนก็ได้บางทีที่เราแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกหรือหน้าเบี้ยวครึ่งซีกเนี่ยพร้อมกับร่วมกับเวียนหัวเฉียบพลันเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะดีขึ้นแต่บางคนไม่ทราบว่านั่นอาจจะเป็นอาการ
ค่ะ ค่ะ
บ่งชี้ของว่าเขาเป็นหลอดเลือดสมองตีบใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาถึงโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วเนี่ยเคสเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยเหลือได้ใช่ค่ะอืม
อ๋อค่ะ ค่ะ คุณหมอ สมมุติว่าวันนี้คนดูรายการแล้วบอกอุ๊ยอยากมีลูกเป็นหมอจังเลยอยากจะ ให้ลูกหลานในบ้านเรียนหมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยหมอหูซึ่งบอกว่าคนมีอายุตอนนี้เยอะมากเป็นสังคมผู้สูงอายุก็จะมีคนหูตึงเยอะหู แก้วหูทะลุหรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันกลายเป็นโรคฮิตในกลุ่มคนที่มีอายุ ผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยนะคะผู้สูงวัย จะต้องเตรียมตัวยังไงสำหรับการจะมาเป็นนักเรียนแพทย์
อ๋อ
คุณหมอตอนเรียนมัธยมต้องเรียนโรงเรียนอะไรเข้าอะไรเป็น step ยังไงเพราะว่ามันไม่ใช่อยู่ๆบอกโอ๊ยฟลุกสอบติดแพทย์คงไม่ใช่
อ๋อ โอ้โฮอันนี้คือถ้าเกิดเอาจริงๆเลยเนี่ยนะคะใจเนี่ยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องให้ลูกเป็นหมอเขาถึงจะมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
เราก็น่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่ก็ควรที่จะให้ลูกเขาได้เลือกในสิ่งที่เขาอยากจะทำมากกว่าคือ
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุขเหมือนเขามี passion ที่จะทำมัน ที่จะเรียนเขาก็จะยิ่งอยากที่จะเรียนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยากที่จะทำนู่นทำนี่ต่อไปเรื่อยๆคือต้องเน้นให้เขามีความสุขเพราะว่าตอนสมัยเรียนเนี่ยก็มีเพื่อนๆหลายคนที่คุณพ่อคุณแม่บังคับก็ไม่ได้เรียกว่าบังคับคุณพ่อคุณแม่เขาหวังดี
ค่ะ พุชค่ะพุชค่ะ
เขาหวังดีเขาก็อยากที่จะให้ลูกได้เป็นหมอแต่เขาตัวเขาเนี่ยมันไม่มีความสุข
แล้วเขาก็สอบติดหมอด้วยเหรอคะแต่เป็นหมอที่ไม่มีความสุข
พอ พอไม่มีความสุขปุ๊บใช่ค่ะพอไม่มีความสุขปุ๊บก็จะไม่ได้รู้สึกว่าอยากที่จะเรียนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โดยส่วนตัวเนี่ยน่าจะถือว่าโชคดีที่
ค่ะ คุณพ่อเป็นหมอด้วย
ใช่
แล้วคุณพ่อเป็นหมอทางด้านนี้ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ทางด้านหูใช่ค่ะก็
อ๋อค่ะแล้วก็เห็นคุณพ่อเป็นไอดอล
ก็ใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยคือเราอยากที่จะเป็นหมออยู่แล้วแล้วก็เหมือนพอได้เข้ามาเรียนหมอเราก็มีความสุขกับการที่ได้เรียนเราได้เห็นเคสใหม่ๆแล้วก็มีความสุขพอตอนจบหมอมาปุ๊บตอนนั้นก็รู้สึกว่าเราอยากจะเรียนเพิ่มเติมด้านนี้นะก็เลยไปเรียนต่อเฉพาะทางด้านเนี้ยค่ะเป็น
ค่ะ
Audio Vestibular Medicine ก็คือด้านเกี่ยวกับการได้ยินแล้วก็เรื่องเวียนหัวที่ประเทศอังกฤษตอนนั้นก็
ค่ะ อ๋อค่ะ
สอบไปโอ้ต้องดำเนินเอกสารอะไรหลายอย่างมาก เพื่อนบางคนก็บอกว่าโอ้เธอต้องลำบากอะไรไปอยู่ต่างประเทศตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในใจเราคือเราคิดว่าเราไปเรียนเราสนุกเราชอบไปเรียนทุกวันเออเราสนุกนะเออวันนี้เราได้เจอเคสใหม่ๆเดี๋ยวเราจะได้นำความรู้กลับมาช่วย
ค่ะ ค่ะ
คนไข้ในเมืองไทยของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาค่ะแล้วคุณหมอไปเรียนที่อังกฤษกี่ปีคะ
มันก็ ตอนนั้นไปอยู่ประมาณปีกว่าค่ะใช่
อ๋อค่ะ ก็ถือว่าได้ไปใช้ชีวิต โดยการที่ไอ้นี่ตัวเองดูแลตัวเองอะไรต่างๆนะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะก็คือทุกๆวันน่ะเรารู้สึกว่าเราสนุกถ้าเกิดบางคนเขาไม่สนุกไม่อยากอะมันก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากอยู
ก็จบแพทย์ที่จุฬาแล้วก็ไปต่อที่อังกฤษแต่นี้ตอน
่ ใช่ ค่ะแล้วก็ไปต่อที่อังกฤษใช่ ค่ะ
มัธยมนี่เราเรียนที่ไหนคะ
ตอนมัธยมเรียนที่เตรียมอุดมค่ะ
อ๋อค่ะก็เป็นเหมือน step ไปเลยนะต้องเตรียมแล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยก็จะได้คณะที่อันนี้หรือเปล่าคะหรือว่าตั้งแต่เด็กมาก็เรียนเก่ง
อืม จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะคือ ไม่อยากใช้คำว่าเรียนเก่งเพราะว่าจริงๆไม่ได้เรียนเก่งเลย <laughs> คือสมมุติว่าถ้าให้เราไปเรียนวิศวะหรือให้เราไปเรียน
ค่ะ
คำนวณแคลคูลัสหรือให้เราคำนวณฟิสิกส์ก็ทำไม่ได้
อะฮะ
ก็คือรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าเรียนเก่งแต่ว่าบังเอิญเราได้เรียนในสิ่งที่เราถนัด
<chuckles> ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราชอบก็เลยทำให้เราอยากจะเรียนไปเรื่อยๆมากกว่าค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าอย่างที่
ค่ะ ค่ะ
ว่าเอ๊ะอย่างงี้ให้คุณพ่อคุณแม่ทำยังไงให้ลูกเรียนหมออะไรอย่างเงี้ยก็คือโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าอยากให้สนับสนุนลูกๆเนี่ยให้เรียนในสิ่งที่เขาอยากจะเรียนที่เขามีความสุขแล้วเดี๋ยวเขาจะไปได้เรื่อยๆเพราะมันไม่ได้จำเป็นว่าเป็นหมอแล้วจะมีความสุขที่สุดเป็นอาชีพอื่นๆเนี่ยก็มีความสุขแล้วก็เป็นคนดีแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะตรงนี้ต้องเรียนถามคุณหมอแล้วค่ะว่าในบรรดาที่เรียนมาทั้งหมดจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะ คนที่เป็นหมอทางด้านเฉพาะทางหูคอจมูกหรือโสตนาสิก โสตศอนาสิกเนี่ยในเมืองไทยมีทั้งหมดสักประมาณเท่าไหร่
อ๋อ
ที่จะ specialize ทางด้านนี้ที่เรียนทางด้านนี้
อืมมีเยอะเหมือนกันค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือ
มันเหมือนเป็นสมาคมเป็นเหมือนคนที่เรียนทางนี้เป็นหมื่นๆไหมคะ
เอ่
ไม่น่าถึง
อ ต้องเช็คจำนวนเพราะอันเนี้ยไม่แน่ใจเพราะว่าการที่จะเป็นโสตศอนาสิกแพทย์เฉพาะทางได้เนี่ยจะต้องสอบได้รับวุฒิบัตรโสตศอนาสิกแพทย์ที่รับรองโดย
ค่ะ ค่ะ
แพทยสภาค่ะก็จะมีเป็นราชวิทยาลัยโสตศอนาสิกแพทย์ซึ่งเราก็จะมีการจัดประชุมสัมมนาการทุกปีปีละ2ครั้งเพื่อให้สมาชิกเนี่ยได้มาอัปเดตความรู้ใหม่ๆแล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการดูแลคนไข้กันเรื่อยๆอะไรเงี้ยสมมติเราเจอเคสที่น่าสนใจอ่ะเราก็มาอันนี้กันแต่ว่ากว่าที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของสมาคม
ค่ะ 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 ค่ะ
ราชวิทยาลัยโสตศอนาสิกแพทย์ได้เนี่ยก็ต้องมีการเรียนเฉพาะทางที่จะเป็นโสตศอนาสิกแพทย์3ปีแล้วก็จะต้องสอบผ่านวุฒิบัตรที่จะได้เป็นโสตศอนาสิกแพทย์เฉพาะทาง
ค่ะ เท่ากับว่าหลังจากจบแพทย์ตอนเรียนแพทย์6ปีแล้วก็ไปเรียนเฉพาะทางอีก
ใช่ ค่ะ 3ปี
3ปีแล้วก็ไปต่อที่อังกฤษอีก2ปี
ใช่ค่ะ ต่อที่อังกฤษแล้วก็เรียนแพทย์เฉพาะทางของเมืองไทยด้วยใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ยาวนานกว่าจะมาเป็น specialize ในด้านนี้ถูกไหมคะ
นานเหมือนกันใช่
<laughs> ท่านผู้ชมคะที่ดิฉันพยายามคุยคุณหมอเนี่ยนะคะเพราะดิฉันเห็นว่าคุณหมอณัฐวรรณเนี่ยเป็นคนที่ใจเย็นมากแล้วใบหน้าสะสวยคือปกติเนี่ยคนสวยก็ไม่ค่อยจะมาเรียนสายวิทย์ คือคุณหมอหน้าตาขนาดนี้เป็นนางงามได้ เป็นนางแบบได้เลย แต่ว่าคุณหมอก็เลือกที่จะไปเป็นหมอ เพราะว่าใจชอบเห็นไหมคะว่าได้ทำในสิ่งที่รัก แล้วก็ การที่จะมาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านหูคอจมูกก็ต้องเป็นสิ่งที่เลือกแล้วอีก เพราะปัจจุบันนี้ถ้าพูดถึงว่าเป็นแฟชั่นเนี่ยคนส่วนใหญ่หมอก็จะชอบเป็นหมอผิวหนังหมอ skin ทำครีมอะไรต่างๆนะคะ แต่คุณหมอณัฐวรรณก็เป็นคนหนึ่งซึ่งบอกว่าเนี่ยต้องชอบด้านนี้ก็มีคุณพ่อเป็นไอดอลคุณพ่อก็เป็นคุณหมอด้านนี้เหมือนกันนะคะนี่อยากจะให้ คุณหมอณัฐวรรณเนี่ยได้ บอกกับแฟนๆรายการนะคะว่าเขาควรจะระวังตัวเองยังไง ให้ไม่ให้เป็นโรคเกี่ยวกับหูหรือมีอาการที่จะทำให้เขาจะต้องเสี่ยงของ มีความผิดปกติในช่องหูหรือในการทรงตัวในการใช้ชีวิตประจำวัน เพราะว่าบางคนบางทีถ้าป้องกันได้ก็ไม่มีใครอยากเป็น
อืม
ใช่ไหมคะทีนี้เขาจะต้องมีการเตรียมยังไงเพราะแต่ละคนอาจจะลืมคิดลืมระวังในเรื่องหู
อืมค่ะ
เพราะเป็นอวัยวะภายในมองไม่เห็น
ค่ะก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรื่องของการเวียนหัวบ้านหมุนอย่างเช่นหินปูนหลุดหรือน้ำในหูไม่เท่ากันหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีอันที่จะป้องกันได้แบบชัดเจนแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดแย่ไปกว่าเดิมอย่างเช่นว่าสมมุติเรารู้ตัวเองแล้วว่าเราเนี่ยมีเรื่องของการทรงตัวไม่ค่อยดีมีเวียนหัวมีบ้านหมุนเราก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งเวลาที่เราจะไปไหนมาไหนขยับตัวเร็วหรืออะไรเงี้ยต้องระวังในการที่จะพลัดตกหกล้ม อย่างเช่นว่าเรารู้ตัวแล้วว่าบางทีเรามีอาการเวียนหัวแล้วเราเดินไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องดูเอ๊ะค่อยๆเดินหน่อยอย่าเดินเร็วหรือว่าถ้าเกิดเรามีอาการเวียนหัวปุ๊บอาจจะต้องรีบนั่งลงเพื่อที่จะ
ค่ะ
ป้องกันไม่ให้ล้มแล้วศีรษะกระแทกหรือสะโพกกระแทกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันที่อยากที่จะเตือนเรื่องที่จะป้องกันเกี่ยวกับสุขภาพหูชั้นในเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการได้ยินมากกว่าค่ะเพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยเราเห็นกันเยอะเลยว่าเด็กๆสมัยใหม่เนี่ยเขาชอบไปเที่ยวคอนเสิร์ตอะไรต่างๆที่จะมีเสียงดังมากซึ่งตัวเสียงดังเนี่ยมันทำลายประสาทหูของเราทุกวัน
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
ซึ่งการที่เจอเสียงดังเยอะๆพวกนี้ตั้งแต่สมัยเด็กสมัยวัยรุ่นสมัยถึงเป็นวัยทำงานทำให้หูเสื่อมเร็วแล้วก็พอ
จะทำให้หูเสื่อมเร็ว ค่ะ
เราอายุมากขึ้นเนี่ยเราทำให้เราเนี่ยหูเสื่อมหูตึงเนี่ย ก่อนแล้วก็เป็นมากกว่าคนทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะใช่ซึ่งอันตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ป้องกันได้ง่ายๆเลยก็คือหลีกเลี่ยงที่จะไปเจอเสียงดังหรือว่าถ้าเรารู้ตัวว่าเราจะไปเจอเสียงดังเนี่ยเราก็ใส่เป็นพวก
อ๋อ ค่ะ
ear plug หรือว่าอะไรที่จะคอยป้องกันไว้เท่านั้นเองใช่
ค่ะ ค่ะ แล้วในปัจจุบันเนี่ยค่ะที่ว่าเด็กๆชอบใส่
ค่ะ
Soundbound ใส่ AMP อะไรทั้งหลายเนี่ยอยู่ตลอดเวลามีผลต่อคลื่นในหูหรือว่าผลกระทบอะไรไหมคะเพราะบางคนนี่ใส่ตลอดเวลาจะพูดด้วยก็ต้องหยิบออกอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อมีผลค่ะ มีผลเลย ใช่ค่ะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเสียงจากหูฟังพวกนี้มันก็ปล่อยเข้าไปในหูตลอดเวลา
เป็นคลื่นค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวคลื่นเสียงเนี่ยมันก็ไปทำลายตัวเซลล์ประสาทหูชั้นในถ้ามันดังเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการที่เราเจอเสียงดังตลอดเวลาเนี่ยมันก็ทำให้เซลล์ประสาทหูเนี่ยเสื่อมก่อนวัยอันควรเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นอันที่ ควรมันป้องกันได้ง่ายๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดเราเหมือนใส่ใจตรงนี้นิดหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถป้องกันสุขภาพตัวเองได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ เสี่ยงแล้วจะใส่หูฟังแล้วโทรศัพท์มือถือ มีผลไหมคะที่ว่าคนที่พูดนอนแนบหูกับโทรศัพท์กลางคืนเนี่ยคุยกันวัยรุ่นจะคุยมือถือกันทั้งคืนนี้คลื่นเนี่ยจะมีส่วนไหมคะที่จะทำให้หู มีการอักเสบหรือไปเยื่อแก้วหูอักเสบอะไรอย่างเงี้ยมีส่วนไหม
อืม คือตัวเสียงจากโทรศัพท์โดยตรงที่เสียงออกมาเนี่ยก็คือเหมือนกันถ้าเหมือนเราใช้
ค่ะ
sound เบาถ้าเสียงมันดังเกินมันก็ทำลายได้เหมือนกันแต่ตัวโทรศัพท์เนี่ยมันยังมีพวกคลื่นแม่เหล็กต่างๆซึ่งตรงเนี้ยมันยังไม่ได้มีการพิสูจน์แน่นอนว่ามันจะมีอันตรายต่อร่างกายของเราหรือเปล่าใช่ค่ะแต่ส่วนเรื่องที่ว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ติดเชื้อหรือระคายเคืองข้างในหูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากการที่ใส่ เป็นอาจจะเป็นแบบไปจิ้มเข้าไปหรือว่าใช้พวก cotton bud หรือบางคนรู้สึกว่า เฮ้ยมันคันหรืออะไรเนี่ยเอาอะไรไปแยงเอา cotton bud ไปแยงอะไรพวกนั้นน่ะค่ะมันจะทำให้มีอาการ เหมือนอักเสบติดเชื้อได้มากกว่าใช่ค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะได้คุยกับคุณหมอณัฐวรรณนะคะ เรื่องหูเนี่ยนะคะกลายเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งทีเดียวแล้วคงจะเห็นภาพชัดเจนนะคะคุณหมอเนี่ยยังสาวมากแต่มีความเชี่ยวชาญนะคะจากประสบการณ์ก็ดีจากการที่ไปเรียน รู้ทั้ง ด้านนี้เป็นพิเศษนะคะแล้วก็การได้ตรวจรักษาคนไข้มายาวนานเนี่ยคงจะเห็นแล้วว่าหูเป็นเรื่องสำคัญ อาจจะไม่ได้ตายเพราะว่าหูอักเสบแต่อาจจะล้มเพราะว่าความบ้านหมุนเวียนศีรษะหน้ามืดแล้วล้มไปศีรษะฟาดนะคะหรือว่าต้องสะโพกหักกระดูกแตกขาแข้งหักก็เป็นเพราะว่าไปล้มเพราะว่าการทรงตัวที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นหูสำคัญนะคะ2นาทีสุดท้ายอยากให้หมอฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการที่มีอยู่ทั่วประเทศเลยค่ะ
ก็คือปกติแล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะฝากอะไรดีก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยก็คือคล้ายๆว่าดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางคนจะชอบคิดว่าเออเดี๋ยวฉันทำงานก่อนเดี๋ยวฉันจะต้องนู่นนี่นั้นก่อนโดยสุขภาพเนี่ยเอาไว้สุดท้ายเราต้องอย่าลืมว่าคนเราเนี่ยชีวิตเนี่ยสุขภาพเนี่ยมันมีครั้งเดียวถ้ามันโดนทำลายไปแล้วหรือมันเสียไปแล้วเนี่ยมันไม่มีทางแล้วที่เราจะย้อนกลับมาแก้ไขได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้
ค่ะ ค่ะ
รักษาสุขภาพของเราเนี่ยเอาไว้ก่อนเป็นอย่างแรกเลยเรื่องงานหรือความกังวลอื่นๆเนี่ยเอาไว้ทีหลังเพราะเรายังมีเวลาอีกเยอะที่จะทำงานที่จะหาเงินอะไรต่างๆแต่ว่าเวลาที่จะดูแลสุขภาพเนี่ยมันนับถอยหลังลงไปทุกๆวันใช่
ค่ะคุณหมอก็คืออยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยมันมีไหมคะว่าต้องตรวจหูด้วยหรือว่าคนส่วนใหญ่ก็จะตรวจสุขภาพอื่นๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ อา
ไม่ค่อยจะมีใครบอกว่ามาตรวจหูประจำปี
<chuckles>
<laughs> ควรจะยังไงดี
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของการตรวจระดับการได้ยินประจำปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะในผู้สูงอายุที่อายุมากขึ้นแต่ว่าอย่างของเมืองไทยมันก็ยังไม่ได้เป็นขนาดนั้นแต่ว่า
ค่ะ ไม่ได้บรรจุอยู่ใน
อา
แพ็กเกจของการตรวจร่างกายค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่า หลักๆแล้วก็คือว่าในความคิดของสังคมคนไทยเนี่ยก็คือชอบคิดว่าสูงอายุแล้วก็หูตึงอย่างนั้นแหละไม่ต้องทำอะไรซึ่งจริงๆไม่ใช่หลังๆเนี่ยมันมีงานวิจัยออกมาเยอะมากว่าการที่ผู้สูงอายุเนี่ยไม่ได้รับการได้ยินจากเสียงภายนอกที่กระตุ้นเข้ามาเนี่ยทำให้สมองเขาเสื่อมเร็วขึ้น
<laughs> ไม่ต้องทำอะไรคะ ค่ะ
เป็นอัลไซเมอร์เป็น dementia ต่างๆนานาเนี่ยได้รวดเร็วขึ้นเพราะว่ามันไม่มีเสียงภายนอกเข้ามากระตุ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จริงๆถ้าเกิดเราสงสัยว่าคนที่เรารักคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยมีปัญหาเนี่ยพามาตรวจได้เลยค่ะตรวจระดับการได้ยินได้เลยใช่ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะท่านผู้ชมคะคุยกับคุณหมอณัฐวรรณแล้วเห็นความสำคัญเลยนะคะยังไงก็ตามหูก็คือส่วนหนึ่งของอวัยวะที่สำคัญทุกอย่างไม่มีอะไรขาดอะไรไปสักอย่างคงไม่ได้นะคะเราจะไปให้ความสำคัญแต่แขนขาตับไตไส้พุงหัวใจอย่างเดียวคงไม่ได้แล้วในวันนี้นะคะตาเนี่ยคนยังสนใจว่าไปตรวจสายตาตามองไม่ชัดตามัวแต่หูเนี่ยคนไม่ค่อยสนใจนะคะวันนี้คุณหมอณัฐวรรณก็ได้มาให้คำแนะนำแล้วก็ บอกถึง โทษของการที่จะป่วยหากว่าหูอักเสบหรือว่าการที่ ไม่สนใจที่จะดูแลรักษาสุขภาพนะคะยังไงก็ตามต้องขอบพระคุณและเป็นกำลังใจให้คุณหมอนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดูแลคนไข้หูคอจมูกและก็ที่สำคัญหมอหูที่เก่งๆนี้ก็หายากพบกับคุณหมอได้ที่โรงพยาบาลจุฬานะคะยังไงก็ตามขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ